หันไปดู อ่ะ X-Max สองสามไป ลูกคันนี้มันหลวมแล้วนะทุกคนดูควันไหลแล้ว
ควันไหลแล้ว
ดู ใจง่อยยังติดเลย เอ้า
โหยหาความรักความเมตตา
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องPATOR KLONGTHOMนะครับผม อ่า วันนี้ผมมีคอนเทนต์จะมา เอาร้อยสิบ มาลองกับ X-Max นะครับผม อ่า ว่าจะมาออกตัวลองดูนะครับผมว่าคันไหนจะแรงนะครับผม มาออกตัวให้ดูนะครับผม สองคันนี้จะมาออกตัวให้กันดู นู่นครับ X-Max จะลองกับ X-Max สามร้อยนะครับทุกคน อ่าหันไปดู อ่า X-Max คันนู้นนะครับผม แล้วเราจะมาดูแล้วผมว่าคันนี้แรงแค่ไหนนะครับผม สเตอร์คันนี้ก็น่าจะบอกไปแล้วนะครับผมเป็นสิบสี่ยี่สิบหกนะครับผม มาลองกับ X-Max สามร้อย
มาลองกับ X-Max สามร้อย
จะทัน X-Max สามร้อยหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผม ต้องลองต้องลอง
ลองต้องลอง
อ่า มาลองกันเลยครับผม
Okay.
หนึ่งสองสามไป
Run.
ตีเลย
ไม่ทัน X-Max ครับทุกคน
ทัน X-Max
โอ้โห มาต่อให้ยังไม่ทันมันเลย ตุยตุย นิดปุ๊บวูบเลย มันน้ำมันลง ดูทุกคน ลูกมัน ลูกมันหลวมเลยทุกคน ลูกคันนี้มันหลวมแล้วนะทุกคนดู ควันไหลแล้ว
ควันไหลแล้ว
ดู ดู ควันไหลละลูกหลวมมากเลย
เลิก เลิกขายปิ้งไก่
บอกเลย เน่าแล้ว <laughs> บอกเลยเน่ามาก อ่าแล้วเดี๋ยวมา มาออกตัวคนเดียวดูนะครับผม ออกถ้าออกกับ X-Max ไม่ทัน X-Max ครับผม เดี๋ยวผมออกตัวให้ดู ออกคนเดียวดีกว่า นะ ไม่แรงเลย เดี๋ยวต้องอัพสเต็ปใหม่ซะละคันนี้ ดู ไก่ ใจง่อยยังติดเลย เอ้า
โหยหาความรักความเมตตา
มันตายยังวะ โอ้ย ไอ้บ้า
อ่าเอาไหม
ดูจากทรงแล้วไม่น่าไม่น่าจะรอด อีกไม่นานก็น่าจะพัง คนดู มันน่าจะพังเลยนะทุกคน เออ ทุกคน เป็นไงครับผมออกตัวให้ดูแรงไหม แต่สำหรับผมว่าไม่แรงเลย โคตรอืดอ่ะบอกเลยเออ นี่ขับไปก็น่าจะพังแล้วเนี่ย ดู แต่ละอย่าง มันจะขู่แล้ว มันจะพังแล้ว
มันสึกหรอมันจะขู่อะไรล่ะ
อืม น่าจะทำใหม่เครื่องน่าจะต้องทำใหม่แล้วควันมีแล้ว ควันไหล อะไร อืมอะไรกันมาเนี่ยเออ
อยากมีบทบาท
อยากมีบทบาทแล้วดูเนี่ย ออดแอดออดแอด
ออดแอดออดแอด
อ่ะโอเคครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับบ๊ายบาย
Fixed upon the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.